กรรมวิธีในการผลิตยาง สูบลมแบบหล่อดอกซ้ำนะครับ เดี๋ยวเริ่มเลยเจ้าหน้าที่อธิบาย
อันนี้คือยางเก่าที่รับมา ยางเก่าที่รับมาจะเป็นการรับมาจากร้านปะยางทั่วไป เช่นยาง 24 ชั่วโมง รับปะ 24 ชั่วโมงก็จะเลหาซื้อไปเรื่อยจนเต็มแล้วก็มาเก็บไว้ที่นี่ หลังจากนั้นก็จะเอาดอกยางเก่าเหล่านี้มาเข้าที่นี่
ห้องนี้เป็นห้องไง
ห้องนี้เป็นห้องขูดดอกออกครับ เป็นห้องที่ใช้สำหรับขูดดอกออก เวลาเปิดก็จะใช้สวิตช์เปิดตัวนี้เปิดปุ๊บ แล้วก็จะเอาตัวเนี้ยดันยางเข้าไปเพื่อที่จะขูดดอกออกให้หมดนะครับ แต่หลังจากนั้น
พอเจียเสร็จแล้วได้มาเป็นแบบนี้
พอเจียเสร็จปั๊บเราก็จะได้ลักษณะดอกยางที่พร้อมจะขึ้นรูปใหม่
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เจีย
เจียหลุมเจียอะไรให้เนียน
ผิวหน้าออกทั้งหมดนะครับ
แล้วเสร็จแล้วไงต่อ แล้วก็เอากาวทาเหรอ อ๋อ ไหนๆลองทาทำให้ดูหน่อยได้ไหม ทำให้ดูหน่อย ทาใช่ไหมแล้วก็แปะ อ๋อ อ่ะ
ที่ติดหน้ายางมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาเข้าเครื่องตอนนี้ครบเวลาแล้ว พอเข้าเครื่องอัดดอกหล่อดอกออกมามันจะเป็นลาย ที่เป็นหน้ายางเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู หลังจากนั้นจะมาเติมลมนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีส่วนเกินที่เป็นที่รีบเป็นดอกยางพวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาเข้าเครื่องแล้วก็จะใช้เครื่องมือขูดออก จากที่เข้าเครื่องหลอมเสร็จแล้วนะครับ จะอัดดอกออกมานะครับ จะเป็นลายแบบนี้นะครับ เป็นลาย ส่วนตัวโครงยางเนี่ยจะเป็นโครงยางเดิมนะครับ พอผลิตออกมาแบบนี้เสร็จแล้วจะเรียกว่ายางล้อสูบลมแบบหล่อดอกซ้ำนะครับ เข้ามาตรฐานมก. 2979 2562 นะครับ ตัวนี้จะต้องขออนุญาต ผลิตจากสำนักมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือมก.นะครับ ถึงจะสามารถผลิตเพื่อจำหน่ายได้นะครับ เพราะว่าต้องมีการตรวจสอบมาตรฐานในการผลิตว่าได้มาตรฐานตามที่เกณฑ์ที่กำหนดไว้หรือเปล่า นะครับ